สวัสดีครับ สอนใช้ง่ายนิดเดียววันนี้ เราไปดูวิธีตั้งค่า IG หรือ Instagram บน Android ให้เป็นแบบส่วนตัวกันครับ เพราะตามปกติแล้ว Account ของทุกคนบน Instagram จะถูกตั้งค่าเริ่มต้นให้เป็นแบบสาธารณะครับ ผู้ใช้คนอื่นๆทุกคนสามารถเข้ามาดูภาพหรือวิดีโอที่เราโพสต์ได้เลย โดยไม่ต้องขออนุญาตอะไร เพราะเป็นแบบสาธารณะนั่นเอง แต่ถ้าเราอยากตั้งให้เป็นแบบส่วนตัวก็ทำได้ง่ายมากๆครับ ข้อดีก็คือจะทำให้เฉพาะคนที่ติดตามเราเท่านั้น ถึงจะเห็นภาพและวิดีโอ ในขณะที่คนอื่นๆยังคงค้นหาเราได้ แต่ถ้าไม่ได้ติดตามก็จะไม่เห็นภาพไม่เห็นวิดีโออะไรเลยครับ เห็นแต่หน้าว่างๆเท่านั้น ที่สำคัญเวลาที่มีใครคลิกเพื่อจะติดตามเราก็จะต้องได้รับการอนุมัติ หรือได้รับการยอมรับจากเราก่อนครับ ถึงจะดูได้ และเราก็สามารถปฏิเสธ รวมถึงลบการขอติดตามได้อีกด้วย วิธีนี้มีประโยชน์มากในเรื่องของข้อมูลส่วนตัวครับ ป้องกันคนแปลกหน้ามาติดตามเรา เพราะภาพและวิดีโอที่เราโพสต์ไป อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัวที่ต้องการให้รู้เฉพาะกลุ่ม หรือเฉพาะเพื่อนๆเท่านั้น วิธีตั้งค่าก็ทำได้ง่ายมากๆครับ เริ่มจากเปิดแอป Instagram บน Android แล้วแตะไอคอนโปรไฟล์มุมล่างขวา จากนั้นแตะไอคอนตัวเลือกรูปจุด 3 จุดมุมบนขวา ในหน้าจอที่แสดงขึ้นมา เลื่อนลงไปด้านล่าง แล้วแตะเปิดสวิตช์บัญชีผู้ใช้ส่วนตัว แล้วแตะตกลงเพื่อยืนยันการตั้งค่า เท่านี้ก็เรียบร้อยครับ หมดห่วงเรื่องความเป็นส่วนตัว ข้อมูลไม่รั่วไหล ใช้ Instagram ได้สบายใจยิ่งขึ้น ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม อย่าลืมคลิกติดตามเพื่อชมเนื้อหาใหม่ๆ ที่ช่วยให้คุณใช้งาน Android ได้คุ้มค่ายิ่งขึ้น อยากรู้เรื่องอะไร คอมเมนต์เอาไว้ได้เลยนะครับ แล้วพบกันใหม่กับสอนใช้ Android ง่ายนิดเดียว สวัสดีครับ